สวัสดีครับ ร้านนิกกี้โมบาย Drone นะครับ รับปลดล็อกแบตเตอรี่นะครับ เอฟ พี วี นะครับ Air หนึ่งนะครับ มินินะครับ มินิหนึ่งมินิสองนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ Spark นะครับ Mavic Pro นะครับ แล้วก็ Air สองนะครับ แล้วก็มี Mavic ทู Pro ด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ Mavic ทู Pro ด้วยนะครับ ก็รับปลดล็อกนะครับ เซลล์แบตเตอรี่นะครับ เซลล์แบตเตอรี่ sleep ไปนะครับ อันนี้มาทดสอบนะครับผมในส่วนของ Mavic Pro นะครับ ครับ นี้ไฟสถานะขึ้นตามปกตินะครับ แต่ไม่สามารถเปิดตัวลำได้นะครับอลอง test ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกอาการแบตล็อกนะครับ นะครับ ไม่มีการจ่ายไฟออกมานะครับ ไฟจะมาค้างอยู่ที่ MOSFET นะครับ แต่ไม่สามารถจ่ายออกมาได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอต่อไปนะครับ